สวัสดีครับกลับมา ลุยกันต่อที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้ครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้คู่มวยต้องบอกว่าแน่นเอียดเลยนะระดับ5ดาวเกือบทั้งหมดเลยวันนี้8คู่เหมือนเดิม4คู่แรกก็ติดตามทางช่อง True4U 24 นะ6 โมงเป็นต้นไปแล้วก็ช่วงที่2ก็เป็นทางเพจมวยเด็ด789กับ YouTube มาดูหน้ากระดานกันหน่อยครับ น้อยบ้านโป่งยังไม่มานะครับ ศึกมวยมันสนั่นเมืองอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 วันนี้เปิดหัวไปด้วยชิงแชมป์ True4U นะ 112 ปอนด์นะชิงแชมป์ 112 ปอนด์ครับ แหลมโพสิทธิ์คุณมสังครับ 110 เมื่อเช้าก็มา 109.9 ครับเขาเจอกับธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะ มา 111.3 ก็ลดไปจุด 3แหมคู่นี้ยาวใหญ่เลยกันทั้งคู่นะครับ คู่ที่2นี่คือภาคที่2นะสู้ศึกทีซีมวยไทยรุ่น2,000 นกตี123 มา 122.8 ส่วนเพชรแสนแสบอพิมลศรี หรือว่าสอจารุวรรณในคนเดียวกันนะมา 122.9 ครับ ก็มา ไล่เลี่ยงกันนะครับสำหรับคู่ที่2มาดูคู่รองหน่อยชยากรพอหลักบุญครับ127เมื่อเช้ามา 127.1 ลดไป 0.1 เขาเจอกับนี่ต่างศึกต่างสายครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับ เมื่อเช้ามา 127.4 ลดไป 0.4 นี่คือ3คู่แรกมาดูคู่เอกครับภาคที่2ครับคอมปตักครับ
เอออย่าเยอะเยอะเดี๋ยว
ออัจฉริยะ 130 อันนี้ป้องกันแชมป์ True4U รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะ
มากมาย
คอมปตักเคยแพ้ธนูเพชรครับธนูเพชรวอสังฆภัยนายสิบหมาดร้อนๆเลยฮะมา 130.6 ก็ผ่านเฉลยครับนี่คือ4คู่เอาไว้น้อยเชิญหน่อยทำมาหากินเลย
โอ้โห
โอ้โห
เดินผ่านมาพอดี
เอาพี่น้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เคครับสวัสดีครับเชิญทุกท่านครับ
4 คู่แรกเนี่ยผมให้น้ำหนักหมดแล้วทีนี้ในนี้มวยรักมวยชอบของพี่น้อยแล้วแฟนคลับติดตามเยอะมาก
มวยรัก ขอบคุณครับก็ผิดถูกไม่ว่ากันนะเพราะว่ามวยมัน
การวิเคราะห์
กว่าจะ กันก็ไม่ได้เป็นคู่ในบางทีทะเลาะกันจนเที่ยงคืนเลย
คาดการณ์ คิดว่าเดาว่าที่จะชนะแต่เวลา
ครับผมครับ ความน่าจะเป็นนะแต่เหตุการณ์เราไม่รู้หรอกนะครับผม
ขึ้นเวทีแล้ว เวลาขึ้นเวทีมันไม่เหมือนที่เราคิด
ใช่ใช่ใช่
ก็ เอาไปตามเกม
บางทีเราจัดเองประกบเองยังคอหักกันไม่รู้
อ่ะวันนี้จะให้ทางบ้านทั้ง3ตัวไม่น้อย
เอาวันนี้นะครับคู่แรกเลยแหลมโพกับธีรพงษ์
นะฮะ
แหลมโพธีรพงษ์แหลมโพต่อ1
ครับผม
ปอนด์ผ่านมวยดีกว่า
ครับ อืม
นะฮะแต่มวยเนี่ยมวยชิงแชมป์แล้วทางมวยของแหลมโพเนี่ยเป็นมวยเข่า
อืม อืม
ธีรพงษ์มวยแข้ง
อืม
เดินเข้าไปกว่าจะจับได้กว่าจะคล้องได้ผมว่าต้นๆน่ะธีรพงษ์แหลมโพยังไม่เดินเต็มสูบ
อืม
ยังรออยู่
รอจังหวะ
รอปั๊บเดินมวยจังหวะแข้งจะมาก่อน
โดนแข้งไปก่อน
ครับผมว่าหน้าล ทดลองธีรพงศ์มาก่อน
นี่คือคู่แรกนะอ้าวคู่
ครับผมชอบธีรพงศ์
และอีกตัวชอบตัวไหน
อีกคนที่ผมชอบคมปตักกับธนูเพชรไฟที่แล้ว
เดี๋ยว เอาคู่รองก่อนนะครับ
เอาคู่รองใช่ไหมครับโทษชยกรพรเสน่ห์
คู่รองครับ ถูกคู่
ถูกคู่ชยกรด้วยประเภทพละกำลัง มีศอกเสริม
ครับ
พรเสน่ห์ก็นี่ไอคิวดีหลักเหลี่ยมดี
แต่ลูกเดินลูกมั่วก็มีนะพอตอนนี้
นะครับ ใช่ครับผมดูว่า ชยกรจะได้ลูกหนัก นะครับพรเสน่ห์เรียกว่าเบากว่านิด
ลูกเหลี่ยมแต่ละพอมันไม่
ใช่ได้เหลี่ยม ผมว่าชยกรน่ะลูกเขาเรียกว่ามันจะมีจังหวะที่มั่วตัว นะครับแต่ผมยังชอบธนกร
ชอบพยากรณ์นะสำหรับคู่ก็อะไรทีนี้คู่เอกครับ
ชอบชยกร นะครับ คู่เอกคมตักกับธนูเพชรไฟที่แล้วคมตักต่อปอนด์หนึ่ง29 30 29ดูว่าตึงวันนี้ขยับขึ้นมา130
สบายกันทั้งคู่
สบายสบายขึ้นมาผมวันนี้ผมยังชอบไปที่คมปตักครับ
คอมมันตักนะวันนี้ไม่น้อยออกธีรพงษ์
คมปตัก ชอบธีรพงษ์ชยกรแล้วก็
ชยากร คอมมันตัก
คมปตักครับ
ถ้าตัวเดียวล่ะ
ตัวเดียวเลยผมชอบคมปตัก
คอมมันตักนะน้ำพริกอย่าลืมฝากเบอร์โทรก่อน
น้ำพริก คุณนนท์ครับน้ำพริกคุณนนท์ฝากด้วยนะครับวันนี้ขายดีขายดีนะฮะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ 063 093 5952 ครับ
ทาง ติดต่อช่องไหนบ้าง
ทาง ได้ทางเบอร์โทรทาง
TikTok
TikTok ก็น้อยบ้านโป่งนะครับ
น้ำมันโป่งนะตอนนี้กระแสมีคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
ครับผม อุ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้วนะ
หลักหลายหมื่นแล้วนะครับผม
โอเคขอบคุณพี่น้อยมาก
ครับผมนี่เคครับผมครับผม
ไปดูศีลธรรมชั่งน้ำหนักก่อน
มา เทละวันมา
ไอ้ศีลธรรมมาเอาทีนี้มาดูทางเพจไม่ได้จะไปก้าวมาน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักนะฮะเพชรกาก้าครับ ดูศีลธรรมช่างนะผมจะขานให้
เข้ามาไม่วางเข้ามาเลย
ศีลธรรมมาเกินอยู่เช้า
ครับผม
จุด7ผ่านแล้วมั้ง
ไป
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับศีลธรรม
บอกแล้วเยี่ยวทีเดียวมาขายเลย
เพชรกาก้าครับโชติบางแสง119มา
โชว์ได้โชว์ได้โชว์ใส่โชว์ใส่เกงในดิ
118.8เขาเจอกับศีลธรรมครับศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนี่เพิ่งผ่านเมื่อกี้นี่มา
คนบ้าเลยใส่เกงนอกก่อนเกงใน
119.7 ลดไป 0.7 แล้วก็คู่ที่6ครับจิ๊กซอครับจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์108มา 107.9 สายเพชรก้องทีมวยไทย109มา 109.4 แล้วก็คู่ที่7ครับเจริญเงินมุลนามวยไทย116มา 118.6 เลยลด 2.6 ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะสำหรับเจริญเงินนะฮะ เขาเจอกับตีใหญ่ครับตีใหญ่ที่เด็ด99วันเช้าได้ผ่านคนแรกเลย116 ปอนด์ เรามาดูคู่เอกช่วงที่2ครับจากัวมาแล้วครับจากัวจักรยานมวยไทย111แม่มา 114.2 เลยลด 3.2 นะ เจริญเงินลด 2.6 จากัวลด 3.2 ยังไม่ผ่านนะครับเขาเจอกับแวววาววันนี้แม่เจอของแข็งเลยแวววาววอกลินปทุมครับเมื่อเช้ามา 111.5 ลด 0.5 ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่กับนี่ฮะเหลืออยู่จากัวกับไอ้เจริญเงิน2คนเนี่ยคนอื่นนี่เขาผ่านมาแล้วเอ้า พี่น้อยให้มาแล้วพี่น้อยให้ธีรพงษ์ให้ชยากรให้คมตัก ความรักความชอบมวยวันนี้ผมนะคู่แรกนี่ผมยังชอบไปที่แหลมโพนะผมชอบมวยเข่าดุดันล็อกคอแน่นคู่แรกผมยังชอบไปที่แหลมโพส่วนคู่ที่สองนี่ก็ยังชอบสู้ศึกวันนี้ถ้าสู้ศึกแพ้ก็แพ้บรรยากาศแพ้หน้าเสือเพราะว่าเพชรแสนแสบวันนี้สจต้องบรรยากาศที่มุมนี่ต้องบอกว่าแต่วันนี้เข้าได้4คนนะที่มุมเข้าได้4คนฉะนั้นกองจูเชียร์เพชรแสนแสบจะดูดีกว่าหน้าเสือดีกว่าแต่ผมก็ยังชอบสู้ศึกไม่รู้ว่าแพ้ชนะไม่รู้ทีละ ผมชอบแหลมโพชอบสู้ศึกนะแล้วก็พรเสน่ห์นะ ชอบพรเสน่ห์ไอ้นี่ประเภทเข่าด้วยกันทั้งคู่พรเสน่ห์ก็เดินบี้เดินชนเข่าในเหนียวประเภทไม่มีหมดมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามคู่เอกนำรายการวันนี้ก็ยังชอบไปที่ธนูเพชรอาจจะสวนกับพี่น้อยนะชอบไปที่ธนูเพชรวันนี้สามตัวผมก็แหลมโพสู้ศึกแล้วก็ธนูเพชรนะแหลมโพสู้ศึกธนูเพชรส่วนช่องสองนี่ก็ไม่มีข้อมูลก็เลยไม่ให้นะอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่ศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้เฮงๆรวยกับศึกมวยมันสนั่นเมืองสวัสดีครับ